และที่นี่คือวัดเขานางเภา ตำบลกูด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เงียบสงบและงดงาม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายมาสัมผัสกับบรรยากาศแห่งธรรมชาติและความสงบร่มเย็น วันนี้ที่วัดเขานางเภาได้จัดกิจกรรมตำยาตำรับยาอายุวัฒนะให้กับญาติโยมที่มาร่วมกิจกรรม โดยทางวัดจะจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันเสาร์ ซึ่งยาตำรับนี้ผ่านการปลุกเสกโดยพระอธิการธรรมเมธี เจ้าอาวาสวัดเขานางเภา เพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้ที่มารับยา ตัวยาประกอบด้วย หนึ่ง ดีปีเชือก สิบ ดอก ดีปีดอกพลู แทนธาตุดินช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อกระดูก สอง แห้วหมู สิบ หัว ในกลุ่มอายุวัฒนะ สรรพคุณคือช่วยในการขับถ่าย สาม พริกไทย สิบ เม็ด พริกไทยดำจะมีส่วนของการปรับธาตุ แก้ชาปลายมือปลายเท้า บำรุงประสาทขับไขมันขับเหงื่อได้ดี โดยกิจกรรมนะครับจะมีในทุกๆวันเสาร์ ทุกท่านสามารถเข้าไปรับยาได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วตามพวกเรามาที่วัดเขานางเภา ตำบลกูด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี กดไลค์กดแชร์แล้วตามไปกันเลย